เล่น Pubg อัดหน้าจอใน iPad mini 5 จะเป็นยังไง โอ้สวัสดีเพื่อนสวัสดีครับ เอาละวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม pubg mobile ใน iPad mini5 นะครับ โดยจะอัดหน้าจอแล้วก็ตัดต่อในแอป
Okay.
Luma Fusion นะครับ เกจะเป็นยังไง อันนี้ผมอัดเสียงต่างหากนะครับ ไม่ได้อัดเสียงตอนเล่นเกมนะ คือได้คลิปมาแล้วค่อยอัดเสียงนะครับ โอเคคุณก็โอ้ยสไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนเป็นคนอีสานนะครับ สไปเดอร์แมน <laughs> โอเค วันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ตามเพื่อนไปนะ เดี๋ยวเพื่อนจะพากระโดดไปไหน เราเป็นสายตามเพื่อนนะครับ <laughs> ไม่มีสมอง <laughs> โอเค ไปแล้ว ตรงนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย โอเค โรงงานเหรอ มีหรือเปล่า โอเค ตีเดียวนะ ไม่มีใคร landing โอ้โห เพื่อนเข้าไปอยู่ข้างใน เราอยู่ข้างนอกเนี่ย <laughs> ตามเพื่อนดู โอเคเอาปืนก่อน ไม่มีใครลงเลยนะ ลูกซอง ลูกซองพิฆาตนะครับ เฮ้ย นั่นไง บอทนะ โอเค น่าจะบอทนะตัวนี้ เรื่องบอทขอให้บอกนะครับ ไวเลย <laughs> ต้องรีบไปเก็บอย่างไวเลย จะหนีพี่ไปไหนล่ะครับเจ้าบอด
ไอ้อุ้ย มีเหรียญเหลืองไหม
เรียบร้อย มาแล้ว นี่ไงสองตัว
แบบไป ไม่มีไม่มี
ยิงบอทนี่อย่างไว
ขาดอีก2 เหรียญ
ก็มาดิครับ
อะไร เอามา
จะคานไปไหนเจ้าบอทนี่เรียบร้อย เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนมาจากฝั่งโน้นนะ ไม่รู้มีใครหรือเปล่า ไปละ น่าจะบอทนะ เรียบร้อย อย่างไว
มันวิ่งเจอบอท
บอทหรือเปล่า บอทนั่นแหละ <laughs> ยิงบอทขอให้บอก มาเป็นล้มมาเป็นล้มอ่ะ <laughs> มาคนเดียวเลยตอนนี้ โอเค ไม่น่าจะมีใครแล้วนะ โอ้ได้ยินเสียงปืน
โอ้ย
ฝั่งนู้นนะ ไปกันเลย ตามเพื่อนไป น่าจะมีคนอยู่ละ โอ้เพื่อนมีสไปเดอร์แมนเราไม่มีเลยอะ ปล่อยใหญ่ไม่ได้เลย <laughs> ไปกันเพื่อน เฮ้ย ใครยิงอ่ะ โอเค เห็นหรือยังเนี่ย ไม่รู้อยู่ไหนนะ อยู่ข้างหน้านู่นแหละเฮ้ย อยู่บ้านนี้เปล่า มาดิครับ โอ้ย มีตัวไกลก็มีนะ เฮ้ย ดูต้องออกแล้ว ที่บ้านก็มี ก็มาดิครับ เรียบร้อย มาดิ มีปะเนี่ย นั่นไง เรียบร้อย โอ้คนหรือเปล่า คนนั่นแหละนะ ช่วยเพื่อนก่อน
ไม่มี
สโมกก่อนนะ มีคนยิงอยู่ข้างล่างนะ บ้านนะ น่าจะบ้านละ
ไม่มีสมอง
ไป อย่าตายนะเพื่อน บอทนะ น่าจะบอทโอ้ย เพื่อนตายแล้วอ่ะ โอ้ เสียดายเลย นี่แน่ มาคนเดียวเหรอเพื่อน <laughs> มาคนเดียวไงล่ะ จะมาไหมเนี่ย ให้เราลงไปเราไม่ลงนะ วิ่งกลับดีกว่านะ ผมว่า เก็บของแป๊บ โอ้ย เรามีสไปเดอร์แมนแล้วอ่ะ สไปเดอร์แมน ปล่อยใยได้แล้ว <laughs> ก่อน เฮ้ย เสียงใครกระโดดอยู่ที่บ้านนะ ไม่แน่ใจคนหรือเปล่า บอทหรือคนเนี่ย น่าจะบอทนะ นั่นไง เสียงข้างล่าง ก็มาดีครับ เรียบร้อย น่าจะบอทนะ เล่นแบบนี้ เฮ้ย นั่นไงเพื่อนโดนอีกแล้ว รอก่อนเพื่อน
โอ้โหแม่งมันมีเพื่อนอีกสัตว์
<laughs> โดนอีกแล้วเพื่อน เป็นกล่องแน่ <laughs> โอ้เพื่อนไปชุบนะ ต้องรีบไปช่วยเพื่อน เฮ้ย อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ
ออกไปก่อน
น่าจะอยู่บ้านล่ะ
เนี่ยอยู่
เอ๊ะ นั่นไง เรียบร้อยน็อกนะ
โอ้ย
ตัวเดียวหรือเปล่าเนี่ย แยกกับเพื่อนนะ
เดี๋ยวเอ้ยมันปั๊มยาเลย
น่าจะเขาน่าจะแยกกับเพื่อนล่ะ เขามีอีกนะ เมื่อกี้แค่น็อก โอ้เป็นสไปเดอร์แมนดีนี่เอง เป็นสไปเดอร์แมนมันดีจริงๆนะเนี่ย
เกาะแดงแจ๋เลย
ไม่มีใครเลยอ่ะ ดูดิ ไม่รู้แอบอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ เอาไงดีเพื่อน <laughs>
เพื่อนน่าจะอยู่แถวนี้แหละดูทรง
โอเค ขึ้นบนหลังคาดีกว่านะ อยู่บ้านข้างล่างหรือเปล่า
มันคิดไปเลย
ต้องไปแล้วนะ ไม่มีใครแล้วล่ะ น่าจะอยู่ในวงหมดแล้วแหละ บ้านมีคนหรือเปล่าระวังนะเพื่อน <laughs> เดี๋ยวล้มหรอก ไปกันโอ้โห ปล่อยใยได้นี่มันดีจริงๆดูดิ ไม่รู้อยู่แถวนี้หรือเปล่านะ
ตรงนี้มีคน
โอเคเพื่อนมาร์กแล้ว
มันดึงเพื่อนอยู่อ่ะ
โหนั่นไงลงมาแล้ว โอ้โห
นั่นนะเพื่อนมันลงมาแล้ว
น่าจะคนที่ตายเมื่อกี้แน่นอนเลย โอ้จะไปยังไงดีเนี่ย
น็อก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 
เพื่อนน็อกแล้วนะ ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย ฝั่งนี้เหรอเพื่อน
เอ้ยทำไมไม่โดนวะ
ไม่รู้เพื่อนยิงใครเนี่ย โอ้ไม่ถึง
ตรงบ้านอ่ะตรงบ้านอ่ะเต็มที่เลย
<laughs> โอ้ที่บ้าน นั่นไง
ยิงโดนได้ไงวะเนี่ยเหี้ยไกลยิบหาย
ไม่รู้อยู่ไหนนะ เฮ้ยนั่นไง
ไม่ต้อง
อยู่ข้างล่างก็มีนะ
เดี๋ยวโดนลุม
สวยแล้วโดนลุมแน่ หลังเข้าเดี๋ยว
มันก็ไม่มีอะไร
ดูนั่นไง
มันยิงไม่โดน
โอ้โหไม่นับได้ไงเนี่ยเออ อย่างคม <laughs> โอ้โห โอ้โหไม่น็อกเฉยเมื่อกี้อะโล่งๆเลยอะ ไม่โดนเลยนะเอ้ยนี่ไง โอ้โห100 นัด ข้างบนนั้นมีคนนะ โอ้ข้างล่างก็มีอ่ะ อยู่บ้านก็มีนะ เฮ้ยอยู่ก้อนหินนั่นน่ะโอเค หลบไปละ อย่าโผล่เยอะเอ้ยอยู่ข้างล่าง โอ้หลบกำแพงไปแล้ว
ซ้ายก็มีนะพี่
อย่าโอ้ยความเลือดแล้ว โอ้นั่นไง โอ้ฉีดยาอยู่นะ <laughs> อย่าโดนอย่าโดน โอ้เพื่อนเราน็อกไปแล้วอ่ะอยู่ตรงนี้นะโอ้โหหลังเข้า สองตี้เลยอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่ไหนไม่โผล่เลย
มาจากข้างหลังเบอร์สี่ไม่ใช่เหรอ
เพื่อนฆ่า
ไปแล้วเบอร์4เราไปแล้ว
ไอ้ตรงบ้านมันน็อกตัวหนึ่ง
โอเค นะเพื่อนเราน่าจะเก็บแล้วนะ หมดยังตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยยังอยู่
โอ้ยวงมาแล้ววงโคตรแรงอ้าวโดนล้อม โอ้เข้าวงไม่ได้โอ้โหโดนสองทางเลยเข้าวงไม่ได้นะโอ้โห
เอ๊ะ
เสียดายเข้าวงไม่ได้ เรียบร้อย
โอ้ต้องมาตายเพราะมึงเนี่ยนะปุ้ยไอ้เด็กเหี้ย โอ้อะไรวะ
เข้าไปเพื่อน โอ้โหเขาล้อมไปเลยนะ เรียบร้อย โอ้โหเข้าวงไม่ได้นะ เอาล่ะครับก็จบไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
เรียนไอ้ที่
โอ้โหดูดิ โอ้โหล้อมอย่างนี้ก็เรียบร้อยดิ ดูดิ